ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ภารกิจของเรานะคะในการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชนนะคะ ติดตามและสำรวจระดับน้ำแม่น้ำน่านลำสาขาและลำห้วยต่างๆ ในพื้นที่อำเภอปัวและอำเภอท่าวังผา เพื่อประเมินสถานการณ์และคาดการณ์ปริมาณน้ำสำหรับเป็นข้อมูลในการแจ้งเตือนภัยแก่ประชาชน ที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัย และสามารถเข้าให้บริการช่วยเหลือนะคะ ได้อย่างทันท่วงทีเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้น โดยได้เตรียมความพร้อมในด้านกำลังพลสำหรับช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติ และได้รับการประสานร้องขอ ณ พื้นที่อำเภอปัวและอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผล ในการป้องกันและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยลงกันไปที่สถานศึกษาในพื้นที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นะคะ จังหวัดอำนาจเจริญ ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ โดยชุดตรวจของเราก็ได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ พร้อมกับ มีการบอกนะคะเกี่ยวกับการเข้าสู่มาตรฐานความปลอดภัยชาและชาพลัสเพื่อประโยชน์ของผู้ให้บริการและผู้รับบริการ พร้อมทั้งยังเชิญชวนประชาชนให้ฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันการติดเชื้อ และสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด -19 ต่อไปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ